อีนี่มันก็บ่ฮู้จักเมียนแล้ว ไม่อ้อยฟืนอ้อยไฟบ่ม่มมือใหญ่มือยิ่งคือเก่าห่วย ป้าดติโต ฮะ มึงเอ้ยว่ามันไม่อ้อยไฟบ่ได้แท้มันไม่กี้แข็ง หากินซีนมึงมาสร้างเป็นเทศ
เหยียบ
ห่วย พี่เจ้าของไม่อะ <laughs> นั่งหัวโคตรละงองอยู่ <laughs> แม่มึงเอ้ย ขี่ผู้ใดล่ะไง
ขี่ไทยแขก
โอ้กระย้อนมันบ่เหม็น พ่อใหญ่ เจ้าคือนางยกไหลแท้
ขาบักสู
หากะขึ้นมาตั้งเงี้ยตั้งซ่านเป็นมาสูบน้ำใสๆกินยาฉุนๆพี่มา
ป้าเอื้อนเอาซื้อแล้วเหรอป้า
เอาละไม่ซื้ออยู่ที่
โอ้ยซื้อแล้วมวนคือหยังเนี่ยตัว
ซื้อวางได้
ซื้อว่าพ่อใหญ่จู
พ่อใหญ่จูมีแม่บ่ละ
มีครับแม่ผมซื้อว่าแม่ใหญ่ผู้
เจ้าของเด้
ผมกับบุญสู้ครับ
อยู่บ้านไหนล่ะล่ะ
อยู่บ้านบงค่าครับ
ห้อย พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ ว่ามันอยู่บ้านห้วยขี้หนู
<laughs> ป้า
ไปเปลี่ยนเป็นห้วยขี้หนูเด้อ มันค่อยใส่ละอูน้ำกันหมด พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ โอ้กะย้อนเล่ามานั่งแกะขี้หูอยู่รับประตูละแม่ พ่อใหญ่จู ขึ้นมาตั้งเงี้ยหนามุตู สิพากินเขาวกับปนปลาทูก็บ่อยากปลาทูสิพาปิ้งหนูบ่อยากปิ้งหนูสิพาปนปูหิมาพ่อใหญ่จู
โอ้ย ปนปูปนปูปิ้งหนูกูให้กินดูดู กูอยากจะสมหมูอันละ
สมหมูกับมีแม่นางสู
เอ้าเฮ้ยกูเหยียบขี้กู
<laughs> สั้นเลยเจ้าย่างบ่ดู
บ้าบอกกู
เอาไผสิลูก ถูออกถูถู
ถูแม่มันขอกหมูนี่
ระวังเด้อระวังตะปูอยู่ขอกหมู
มันไม่น้ำตีสู
เอาน้ำอยู่ในหม้ออูอยู่รอข้างผู้
โอ้ยคือเป็นแต่มีงูเสีย
หัวจักน้อยกับฟูเด้อ
คือว่ามีสบู่
อยู่นี่หมูไข่บ่ใส่สบู่หมูไข่ใส่แต่แชมพู ไปแม่
กูสิถูหรอก
เออถูกะถู
โอ้ยว่าขั้นใดคือเป็นตะผูแท้
บ่ผูจังไหนพ่อใหญ่จูมันถือฝนหนู
เป็นซานนี่แห้งเป็นตะลู
บ่รู้ดอกแป้นไม่ดู
เอามาตาใส่ล่ะสู
ซื้อมาจากหนองบัวลำพู
เอ้ย แค่นี้แห้งเป็นตะลูคือบ่ตอกตะปู
อันแป้นไม่ดูมันตอกตะปูว่าอยู่ตอกตะปูย่ำใดตะปูอยู่อู้ปู สั่งมา
มันคือว่าเอาไปเฮ็ดคอกหมู
คอยเสียดายมันเป็นแป้นไม่ดู
นี่
เกิดไผละหนึ่งคู่
ไว้กับกู
เอาคือมาซื้อมาเพื่อข่อยน้ำจะคู่
กูชื่อซะพ่อกู
ที่พ่อใหญ่จู่โทษเด้อข่อยบ่ฮู้
กันบ่หูมึงอย่าเว้าดูเกิดกูจะตีหูเอานี่
เอาตีมึงดูคันกูบ่สู้
แม่
เอาสร้างมาคู่แท้
มึงนะมึงสิโตคอกหมูหุ่นเนี้ย
ลองมึงดู
ใช้ลูกไผ่กู
นี่เดี๋ยวนั่งผู้ผู้อยู่นี่เด้
ใช้
นั่น
หวัดดีเด้อค่ะพ่อปู่
เอ้ย
ยับยับ
พอปูจังไดเขาหัวหอกหัวขนเหรอสบายดีแม่ยา
แม่
แม่ยาจังไดลูกไผ่ต้นค่ะลูกไผ่
ลูกไผ่
ลูกไผ่จังไดเผาวังเดือนก้อนบ่เถ่าปันนี่นี่เหรอ
จะมันตีเถ่าตีแกเจ้ากระย่านเขาอายผู้อายคนแน่
มันก็เถ่าอีหลีว่าแม่นติ
บักควายเถ่าตกตมก็ถือมีดถือกระตายญาติกันปาดสิ้นแซวๆแท้
แต่ยังว่ามันเถ่าแล้ว
เถ่ามันก็มีอยู่ทั่วไป สร้างให้เมา ละเอียดปานนี้แท้
เอาเถ่าหันละ
ดีกว่ามามีได้ไง พอได้แก้กันยังดีเด้
บักชู
ครับ
นี่ที่มึงเว่าหาโจมหานั่นน่ะ
นี่นะ
ผู้นี้ล่ะพ่อ
โอ้ยบักสันดานย่างดี
ไม่เอา
ออกมามึงอะ
เอิ้นผมออกไปยัง
รุ่นนั่นต้องกูพี่
อ๋อ
มันสิได้พอ2 ปีนะมันก็ได้งั้นเฮียนดีเท่านั้นด้วย
2 ปีได้ซี่เที่ยก็เอา
มันเถ่าแล้ว
เขาก็สร้างหัวมันแล้ว
การเอาเมียอยู่ซ่อนต้องหาเบิ่งผู้มันดีหาผู้มีศีลธรรมว่าเสียมซึมลืมเนื้อจังคอยเป็นเมียแถบบ่ยิงเสียยิงเป่ายิงผู้เอาน้องแต้มสาแล้วจังคอยเอาคำโบราณเพิ่นกล่าวเว้าคือยิงไตคำผัวว้าย
ไม่เอามา
แม่มึงตีผ้าฟ้อนใช่เว้าเนี่ย
เจ้าก็ว่าเป็นจังหวะจ๋าคนมีแต่ฟ้อนใส่พดไว้
เป็นไห้โพดไว้
สิซ่าหยังแต่ฟ้อนใส่เว้าอยู่บ้านข่อยฟ้อนใส่หอดท่อนี่กันแสง
เศร้าแน่
โอ้ย
บักสู
ครับ
เอาขันเสียเอาอีหลีกูกับบ่หามมึงดอกบวชให้กูสักคน
บวชไผ่
บวชบักสู
บวชจังไดคนผู้ใหญ่ผู้เตะซื้อเบิดน้ำตาลสามปีบพุ่นตี
ว้ายมันบวชบักอื้อบักแตงนี่เดี๋ยวนี้
บวชแบบไหนสันอาทิตย์
ว้ายทิศแม่มันเลยกูก็บ่ทันบวชอ่ะ
เอามันสั่งแม่มันยังอยู่เท่าบันจังบ่บวช
แม่บักสูแลนน้ำกู
บ่
ยืมเสียมนะ
เสียไม่หยัง
ผมเพิ่นเนี่ย
บ่ต้องถมดอกพะยายจูเอาไว้หันละว่างๆคอยจะมากิน